สวัสดีครับผมอรรถวัฒน์สิริสิทธิธงชัยนะครับหรือคนในวงการพระจะเรียกผมว่าบอยท่าพระจันทร์นะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งชื่อรุ่นว่าเจ้าสัวพันล้านสาเหตุของการจัดสร้างนะครับคือเนื่องจากตัวผมเป็นคนที่เคารพนับถือหลวงปู่จื่อเป็นอย่างยิ่งอยู่แล้วนะครับด้วยความที่ผมเคยสัมผัสกับท่านมาประมาณเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับได้เจอหลวงปู่จื่อแล้วจนกระทั่งวันนี้ได้มีโอกาสจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมตั้งใจอย่างมากรวมถึงการพีมวลสารโดยนำวัตถุมงคลต่างๆมาพีมวลสารในวันนี้นะครับเพื่อรวบรวมชนวนมวลสารในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้อย่างตั้งใจ
นี่เป็นเหรียญหลวงปู่กันกับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริดเนาะ
ปู่เอี่ยม ใช่ครับปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริดแล้วก็หลวงพ่อกับวัดพระญาติรุ่นแรก
นี่ครับเป็นมงคลแล้วก็เป็นสิริมงคลแก่รุ่นเจ้าสัวพันล้าน
ครับเงินรายได้ตอนนี้ก็ถวายให้กับหลวงปู่ไว้ประมาณ5 ล้านบาท
จับพร้อมกันอนุโมทนาถูกไม่จับกันเลยนะครับทุกคนนะครับนี่คือเงิน5 ล้านบาทซึ่งเจ้าสัวพันล้านถวายให้แก่หลวงปู่จื่อวัดเขาตะเงาะเพื่อทำประโยชน์นะครับแก่วัดเขาตะเงาะครับรับรู้นะครับ ขออนุโมทนากันที
วันนี้ตั้งใจที่จะมอบเหรียญเนื้อทองแดงนะครับไว้ที่วัดเขาตะเงาะเพื่อให้เพื่อนๆที่ชอบทำบุญนะครับหรืออยากจะสะสมเหรียญนะครับมาทำบุญได้ที่วัดเขาตะเงาะแห่งนี้นะครับเนื้อทองแดงจะมีเฉพาะที่นี่เท่านั้นนะครับก็หากว่าใครสนใจหรืออยากจะร่วมทำบุญก็มาที่วัดได้เลยผมก็จะมอบเหรียญให้ประมาณ 10,000 เหรียญนะครับไว้ที่วัดแห่งนี้นะครับขอบคุณครับ
วันนี้นับว่าเป็นฤกษ์ดียามดีนะครับที่ทีมงานบอยท่าพระจันทร์ได้สร้างวัตถุมงคลรุ่นเจ้าสัวพันล้านได้มาทำพิธีในการบวงสรวงนะครับขอขมาพีมวลสารเพื่อไปทำเหรียญรุ่นนี้เพื่อเป็นมงคลแก่ผู้ครอบครองที่ร่วมจองรุ่นนี้ไว้เพื่อเป็นมงคลและเป็นสิริมงคลหลวงปู่ได้ลงมาทำการอธิษฐานจิตในการบวงสรวงพิธีให้แล้ววันนี้กุศลครั้งนี้ก็ขอให้หนุนนำกับทุกท่านนะครับที่ร่วมจองวัตถุมงคลรุ่นเจ้าสัวพันล้านขอ